เอาเละครับอันนี้เป็นอะดี้เหรอเลดี้นรอต่ปกระดึ๊บกระดึ๊บโอเติปตัวเลยนะคะน้องฟาโรลยกดมือตย้ายออกดมือลยฟาโรยกมือจ้าฟาโรยกดมยอตายออกย้ายออกเลยค่ะน้องสันบ้า น้องผักปุ้งลิกันผักปุงอยู่ไหเลที่สอลนที่สอี่ไยแล้วไม่ด้กนันี่อีานอายอานนที่้อีนด้กัน้นอานัน้าเลันี่จะพาาถึงตลอดขนมขึ้น้้ดีอันาอันาอ่ีน อยู่นี่ังคุณแม่ท่านนี้ก็ได้นะคะเพราะคุณแม่มีออร่าความใจดีอยู่นะคะน้องๆก็อยากเข้าหาแล้วนิดเด็กก็ไม่สนใจใครค่อยๆโผล่ไปแบบคิดวิธีการโผล่โโอ้หเหมือนเหมือนเจ้ารเดชชายตานะคะและที่สองก็จะเป็นจำปาเขาไม่ได้หนุนนะคะแล้วก็ตัดสินกัน

我话没变呐。<點>